สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยสูตรแอดนะคะ วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะฮานอยเย็น เจาะไม่เข้าเลยนะคะ เจาะบ่เข้าเลยค่ะ หวยฮานอยเย็นเนาะ ว้าย เป็นตาย่าน ส่วนสูตรฮานอยรวมนะคะ โอ้แตกดีเลยหกเจ็ดแปดวันนี้แตกทั้งวันเลยนะคะ หวยฮานอยรวมเนาะ เอาดีใจด้วยนะคะ ใครไปถูกสูตรใครไปถูกอันนะคะ แอดก็เดี๋ยวไอ้สูตรสิบหกหางนะคะ เดี๋ยวทำดูอีกสักหนึ่งวันนะคะ ถ้ายังไงแอดก็คงเอาเหมือนเดิมหมดหรือว่าเม็ดเดียวออก โอ้หลายอันหลายสูตรได้ข่อยกับเมื่อย <laughs> ทำเองเหนื่อยเองนะคะ ทุกคนขำตัวเองเฮ้ยทำหลายสูตรหลาย เอาก็อยากให้มันเข้าทุกน้อยลองทำดูค่ะ ลองทำดูอีกสักวันสองวันนะคะ ส่วนสูตรฮานอยเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวพิจารณาเนาะแต่แอดว่าสูตรรวมได้สูตรรวมก็ปังแล้วเอาแค่สูตรเดียวนี่ก็ได้ทั้งวันแล้วนะคะไอ้หกเจ็ดแปดแล้วก็นั่นฮานอยแยกให้นั่นเนาะ เออนี่แหละค่ะทำเองแล้วก็วุ่นวายตัวเองนะคะ <laughs> ทำให้ทุกคนดูเองแล้วก็ปวดหัวเองนะคะทำให้ดูเฉยๆนะคะทำให้ดูทุกคน ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ โดยเฉพาะหวยฮานอยนะคะ เป็นหวยที่ปวดหัวมากนะคะร้อยแปดพันตัวนะคะ หวยก็แล้วแต่เขาจะกดไปละค่ะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ แนวทางแอดนี่แล้วแต่อารมณ์นะคะ ส่วนใครที่อยากได้น้อยตัวน้อยชุดตัวเน้นหน่อยนะคะ ก็ไปสูตรของหลานได้เลยนะคะ สูตรของหลานนี่จะจะปังอยู่นะคะ สูตรของหลานนี่ จะ ส่วนส่วนมากตัวเด่นเข้าดีนะคะ ตัวเด่นนางให้สามตัวเข้าเกือบทุกหน่อยเลยนะคะ แต่ทุกคนก็เลือกเอาอะค่ะ ดูเอานะคะว่าเข้ายังไงศึกษากันดูค่ะ ค่อยๆดูไปนะคะ ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ จะลงสนามจริงอาจจะปังก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนดูแนวทางนี่มันก็ปังปังปังละค่ะทุกคน ตอนดูเป็นแนวทางเนาะทุกแนวทางนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเอาไปพิจารณากันดูค่ะ ทุกแนวทางจริงๆนะคะ มีเข้ามีหลุดให้มันปังกันอย่างนี้เนาะพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันเด้อวันมีเลขธูปนะคะ งวดก่อนนี้ก็เข้าหกศูนย์เก้าศูนย์นะคะหกหนึ่งเก้าหนึ่งหวยฮานอยนะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้ปังดิเนาะขอให้มาขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แตกสามตัวตรงแล้วทุกหวยเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอเนาะเอามาดูกันนะคะฮานอยรวมนี่ก็ปังนะคะ เข้าตามนี้เลยนะคะฮานอยกิจแปดเก้าก็เข้าไปที่แปดฮานอยพิเศษเข้าไปที่ศูนย์ปกติเข้าไปที่สี่ วี ไอ พี เข้าไปที่สี่นะคะ ฝั่งทางนี้ตายเรียบเลยค่ะ เออพออันนี้แล้วฝั่งทางนี้ตายนะคะ อ่าก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้เข้า วี ไอ พี นะคะ เข้า วี ไอ พี กิจเข้าพัฒนาเข้ากาชาดโอเคไหมคะแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้นอยปกตินะคะ ไม่ได้นอยปกติไม่ได้นอยพิเศษเนาะน่าเสียดายนะคะ ไม่มีสองเจ็ดนะคะ มีทุกสองมีถึงแค่สองห้าเองนะคะ ไม่มีสองเจ็ดไม่มีศูนย์เจ็ดนะคะ น่าเสียดายนะคะ อันนี้ก็เจาะไม่เข้านะคะ แต่ว่าสีเข้าหนึ่งหน่อยสองหน่อย สามหน่อยนะคะ สีเข้าสามหน่อยนะคะทุกคน สีโอ้หวยสวยนะคะหวยถือว่าสวยอยู่นะคะ แต่ว่ามันออกแต่ตัวเดิมๆเจ็ด เจ็ดฟาดเลยนะคะ วันนี้เจ็ดโอ้ช่วงนี้หวยมีแต่เจ็ดเนาะรู้สึกไหมแอดรู้สึกว่าสูตรจะอยู่แถวหกเจ็ดมานานแล้วนะคะ คือจดจ่ออยู่แถวหกเจ็ดนี่แหละค่ะมาบ่อยมากๆเลยนะคะ เอาพรุ่งนี้กระจักจะเป็นยังไงเอาลองดูค่ะสูตรให้อย่างนี้นะคะเอาสูตรฮานอยรวมยังอยู่ที่เจ็ดอยู่เลยนะคะเอาลืมเขียนเลขทูบให้นะคะเลขทูบเอาถ้าชอบก็ดูเอานะคะเลขทูบก็ดูอันเก่าก็ได้นะคะ นี่นะคะเลขทูบนะคะทุกคนแอดก็ไม่ได้เขียนให้เนาะวันไหนไม่ได้เขียนให้มันแล้วชอบแตกชอบแตกเลย จริงๆได้เลขทูบนี่วันไหนไม่เขียนให้นี่แตกดีดีๆวันไหนเขียนให้ไม่แตก อ้าวเขียนแบบเป็นปริศนาหน่อยนะคะ นี่นะคะเขียนแบบเป็นปริศนาหน่อยค่ะทุกคน นี่นะคะฮานอยรวมนะคะให้ไปเจ็ดแปดเก้านะคะเด่นวิ่งลูดนะคะเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะคะทุกคนอันนี้เป็นแนวทางเลขทูบเอ้าเลขทูบว่าเลขอันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเลขทูบของแอดเนาะ เจ็ดศูนย์สองนะคะแปดหนึ่งเก้าหกนะคะเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดสอง เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งสองนะคะศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดสอง ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งสองนะคะ ฮานอยแยกก็กินหกเจ็ดนะคะกาชาสองเก้าสามัคคีศูนย์หนึ่งนะคะพัฒนาเก้าห้าพิเศษนะคะแปดเก้าปกติเก้าหนึ่ง วี ไอ พี เก้าหนึ่งค่ะ แปลกเลยหวย หวยมาแปลกนะคะทำไมให้เก้าหนึ่งหวยไม่ใช่เก้าหนึ่งจะตามตูดร้านบ่ร้านมันเน้นเก้าหนึ่งนะคะ ร้านมันเน้นเก้าหนึ่งของวันที่สิบสี่นะอ่ะลองทำให้ดูอีกสักหนึ่งวันนะคะชุดสิบหกหางเนาะถ้าดีก็เดี๋ยวทำจะอาจจะมีสูตรไหนสูตรหนึ่งโลออกนะคะช่วงนี้เม็ดเดียวไม่ปังเลยเนาะ เอาสี่ห้าหกนะคะสี่เก้า สี่แปด สี่เจ็ด ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ดนะคะหกเก้า หกแปด หกเจ็ดนะคะหกหนึ่ง หกศูนย์ หกศูนย์นี่เป็นชูนะคะหกหนึ่งนี่เป็นเป็นหลวงอันนี้เป็นชูนะคะ สี่หกเก้าเจ็ด ห้าแปดศูนย์นะคะสี่ห้าหก สี่ห้าเก้า สี่แปดหก สี่แปดเก้านะคะเจ็ดห้าหก เจ็ดห้าเก้า เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเก้าเอาแคปค่ะทุกคน สูตรเอ่อสิบหกหางนะคะสูตรสิบหกหางนะคะให้ไปที่สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์นะคะห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะคะเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ค่ะทุกคน อันนี้เป็นชุดสิบหกหางนะคะ โอ้ชุดสิบหกหางนี่ มันไม่ได้ระบุนอยไม่ได้นะสิ ถ้าไปนอยไหนล่ะ ทุกนอยโหลด เอาลองดูค่ะ ลองดู แอดก็ลองทำดูค่ะ มีสูตรไหนที่มันไอ้นี่นะคะ แต่ว่าไอ้ที่ยึดไว้แน่ๆก็คือสูตรนอยรวมแล้วก็สูตรเอ่อนอยแยกนะคะ นอยแยกที่เป็นกิจนอยพี่นอยปกนอย วี ไอ พี นอยกาชาดนอยสามัคคีนอยพัฒนาที่ให้ไว้อะค่ะ เป็นนอยแยกตัวรูดเนาะ อาจจะมีเข้ามีหลุดไม่ได้เข้าทุกวันนะคะ ปังกันไหมเนาะ ปังกันไหมคะ พอไปวัดไปวาได้ไหมคะ โอ้ย เล่นยากเนาะหวยเนาะ กว่าจะได้เงินเขาอย่างนี้ละค่ะ แอดก็ไมเกรนจะขึ้นแล้วนะคะ โอ้ย ทำเองปวดหัวเองนี่แหละค่ะ เขาว่านะคะ หาเรื่องให้ตัวเองค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ เอาไปจับ โอ้ย สี่เก้า สี่หก นี่ก็ชมหน่อยไม่ได้นะคะ หวยก็วนลูปอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ โอ้ก็ขอให้แตกตารางเนาะ สามตัวเล่นยากค่ะ ฮานอยถือว่าหวยเล่นยากนะคะ มันก็วนๆอยู่นี่แหละค่ะ แต่ว่าเราก็ ไม่ถูกสักทีนะคะ ลองไปดูสูตรละ สูตรร้านนี่มันก็ แอดสังเกตดูสูตรนางนะคะ จับสูตรนางไม่ได้เลยนะคะ <laughs> ใครที่แบบว่าจะจับลองจับสูตรร้านดูจับไม่ได้เลยนะคะ นางทำเลขยังไงก็ไม่รู้กระโดดไปเลยนะคะ เอาอย่างเราตัวจอเรายังสี่เจ็ดเอาสี่ห้าหกประกบเอาเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ของนางนี่กระโดดโลดเต้นเลยค่ะ โอ้ย ก็เหมือนหวยฮานอยนั่นแหละค่ะ <laughs> ฮานอยนึกอยากออกอะไรก็ออก เออ นางก็ทำ ฮานอยออกบ้าๆนะคะ นางก็ทำสูตรบ้าๆของนางหรือเปล่านะคะ โอ้ยไปว่านางหลายเนาะ แตกสามตัวมาเฮ็ดจังไดนางยิ่งแตกบ่อยอยู่นะคะ เอาจับแปดคู่แตกสามตัวอย่าลืมนะคะว่าหวยมีเป็นพันตัวนะคะ จะนอยอันไหนก็ช่างแล้ว ดีกว่าไม่แตกเนาะ โอ้หวยมีเป็นพันตัวเลย จับสามตัวตรงๆได้ป้าติ หน่อยได้ก็สร้าง <laughs> ขอแต่ถือเมารวมหมดปะติ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ